อนแต่มานอนกลางวันนะคะ เพื่อนก็มาแชร์ประสบการณ์เนาะสำหรับการที่จะเราจะดูแลผู้สูงวัยให้ฟื้นมาจากที่ท่านป่วยนะคะค่ะอยู่กับที่เราเราทำไมเราต้องเหนื่อย คือเราไม่สามารถจะ ท่านจะบอกเราได้ไงคะว่าท่านจะต้องการอะไร เราจะเหนื่อยทั้งกายและใจ เพราะว่าสามารถทำได้นะคะเดี๋ยวเราดูอาม่าอาม่าของเราก็จะสดชื่นประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆนะคะ จากปกติแล้ว ถ้าผู้ป่วย ในวัยนี้เราก็ต้อง สิ่งแรกเลยค่ะเพื่อนๆคือความรักความเอาใจใส่นั่นเองนะคะ ความรักเอาใจใส่คืออย่างไรคะอยู่ใกล้ชิดเนี่ยค่ะ ไม่ได้ห่างเป็นแต่ต่อสู้ ใน การใช้ชีวิตนะคะเพื่อนๆท่านก็จะไม่เฉานั่นเองนะคะแล้วเราก็ เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะนะคะ จะเอาเนื้อปลาเป็นต้มยำก็ได้นะคะ เพื่อนๆทำได้หลากหลายเมนูนะคะ เดี๋ยวสุภัตตาก็จะมาแบ่งปันเป็นอาหารได้ค่ะเพื่อนๆอาหารปั่นมีหลากหลายบายสุภัตตานะคะ อาม่าน่ารักอาม่าน่ารักค่ะก็ต้อง สิ่งแรกเลยค่ะเพื่อนๆคือความรักความเอาใจใส่นั่นเองนะคะ ความรักเอาใจใส่คืออย่างไรคะอยู่ใกล้ชิดเนี่ยค่ะ ไม่ได้ห่างเป็นเนาะถ้าถ้าเราไม่ฟื้นฟูท่านก็จะนอนติดเตียงนั่นเองสิ่งที่เราทำลงไปแล้วมันไม่เป็นผลสำเร็จนั่นเองนะคะทำให้ผู้ป่วยนอนแล้วเราก็จะหมดกำลังใจ ผู้ดูแลก็จะหมดกำลังใจนะคะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะนอนแต่มานอนกลางวันนะคะ เพื่อนก็มาแชร์ประสบการณ์เนาะสำหรับการที่จะเราจะดูแลผู้สูงวัยให้ฟื้นมาจากที่ท่านป่วยนะคะค่ะนะคะการที่เราเอาใจใส่ใกล้ชิดเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่ ท่านมีความสุขมากที่สุดนะคะ สุภัตตาก็อยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์ใกล้ชิดนะคะ เอาใจใส่ท่านอยากได้อะไรถึงเวลาตื่นขึ้นมาเราจะอยู่ข้างตลอดนั่นก็คือท่านจะไม่เด็ดเดี่ยว ถ้าท่านไม่ได้รู้สึกว่าไม่เด็ดเดี่ยว ท่านก็จะมีกำลังใจกำลังใจที่จะต่อสู้ในวันต่อๆไปต่อสู้ ใน การใช้ชีวิตนะคะเพื่อนๆท่านก็จะไม่เฉานั่นเองนะคะ แล้วเราก็ เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะบายสุภัตตานะคะ อาม่าน่ารักอาม่าน่ารักค่ะ แชร์แบ่งปันประสบการณ์นะคะ เห็นไหมอาม่าน่ารักไหมเอ่ยอาม่าน่ารักมากค่ะ ตอนนี้อาม่าแข็งแรงมากนะคะ หลังจากฟื้น นะคะอาม่าก็สดชื่นขึ้นทุกวันทุกวัน เพราะว่าฝากบอกค่ะไม่ว่าบ้านไหนก็แล้วแต่เนาะถ้ามีผู้สูงวัยที่ท่านกำลังฟื้นฟูอยู่นะคะเลยเวลาที่ท่านตื่นนอนท่านก็จะต้องมีคนอยู่ใกล้ๆแล้วความอบอุ่นค่ะนอนแต่มานอนกลางวันนะคะ เพื่อนก็มาแชร์ประสบการณ์เนาะสำหรับการที่จะเราจะดูแลผู้สูงวัยให้ฟื้นมาจากที่ท่านป่วยนะคะค่ะนะคะจะเอาเนื้อปลาเป็นต้มยำก็ได้นะคะเพื่อนๆทำได้หลากหลายเมนูนะคะ เดี๋ยวสุภัตตาก็จะมาแบ่งปันเป็นอาหารได้ค่ะเพื่อนๆอาหารปั่นมีหลากหลาย แชร์แบ่งปันประสบการณ์นะคะ เห็นนี่อาม่าน่ารักไหมเอ่ยอาม่าน่ารักมากค่ะ ตอนนี้อาม่าแข็งแรงมากนะคะ หลังจากฟื้นเมนูที่เราสามารถที่จะสร้างขึ้นมาให้ท่านได้ทานก็คือ ตอนนี้ท่านเหมือนกับจะขาดน้ำใช่ไหมคะ เราเอาอาหารมาเป็นน้ำค่ะเพื่อนๆ เหมือนกับท่านไม่ได้อยู่เดียวดายนะคะ เวลาท่านจะทานน้ำทานอาหารอาหารตอนนี้อาม่าก็จะเป็นอาหารเหลวนะคะ เป็นอาหารปั่นที่เราทำให้อาม่าสู้ในวัน ต่อๆไปนะคะ เราก็จะมาแบ่งปันเนี่ยค่ะ ก็คือการที่เราดูแลเอาใจใส่นะคะ ให้อาหารใจลุยเลยนะคะ จะเอาเนื้อปลาเป็นต้มยำก็ได้นะคะ เพื่อนๆทำได้หลากหลายเมนูนะคะ เดี๋ยวสุภัตตาก็จะมาแบ่งปันเป็นอาหารได้ค่ะเพื่อนๆ อาหารปั่นมีหลากหลายสู้ในวัน ต่อๆไปนะคะ เราก็จะมาแบ่งปันเนี่ยค่ะ ก็คือการที่เราดูแลเอาใจใส่นะคะ ให้อาหารใจลุยเลยเดี่ยว ท่านก็จะมีกำลังใจกำลังใจที่จะต่อสู้ในวันต่อๆไปการของตนเองค่ะ ที่อยู่กับอาม่านะคะว่าการที่เราอยู่ใกล้ชิดท่านและท่านจะมีความสุข ถ้าท่านมีความสุขท่านก็อยากจะที่จะมีพลังใจที่จะค่ะการที่เราเอาใจใส่ใกล้ชิดเนี่ยค่ะ เป็นสิ่งที่ ท่านมีความสุขมากที่สุดนะคะ สุภัตตาก็อยากจะมาแบ่งปันประสบเหมือนกับท่านไม่ได้อยู่เดียวดายนะคะ เวลาท่านจะทานน้ำทานอาหารอาหารตอนนี้อาม่าก็จะเป็นอาหารเหลวนะคะ เป็นอาหารปั่นที่เราทำให้อาม่าสิ่งที่เราทำลงไปแล้วมันไม่เป็นผลสำเร็จนั่นเองนะคะทำให้ผู้ป่วยนอนแล้วเราก็จะหมดกำลังใจ ผู้ดูแลก็จะหมดกำลังใจนะคะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเลยเวลาที่ท่านตื่นนอนท่านก็จะต้องมีคนอยู่ใกล้ๆแล้วความอบอุ่นค่ะต่อสู้ ใน การใช้ชีวิตนะคะเพื่อนๆท่านก็จะไม่เฉานั่นเองนะคะ แล้วเราก็ เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะต่อสู้ ใน การใช้ชีวิตนะคะเพื่อนๆท่านก็จะไม่เฉานั่นเองนะคะ แล้วเราก็ เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะค่ะ การที่เราเอาใจใส่ใกล้ชิดเนี่ยค่ะ เป็นสิ่งที่ ท่านมีความสุขมากที่สุดนะคะ สุภัตตาก็อยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์ถ้าถ้าเราไม่ฟื้นฟูท่านก็จะนอนติดเตียงนั่นเอง เหมือนกับท่านไม่ได้อยู่เดียวดายนะคะ เวลาท่านจะทานน้ำทานอาหารอาหารตอนนี้อาม่าก็จะเป็นอาหารเหลวนะคะ เป็นอาหารปั่นที่เราทำให้อาม่าแลใกล้ชิดนะคะ เอาใจใส่ท่านอยากได้อะไรถึงเวลาตื่นขึ้นมาเราจะอยู่ข้างตลอดนั่นก็คือท่านจะไม่เด็ดเดี่ยว ถ้าท่านไม่ได้รู้สึกว่าไม่เด็ดเมนูที่เราสามารถที่จะสร้างขึ้นมาให้ท่านได้ทานก็คือตอนนี้ท่านเหมือนกับจะขาดน้ำใช่ไหมคะ เราเอาอาหารมาเป็นน้ำค่ะเพื่อนๆ เราก็ต้อง สิ่งแรกเลยค่ะเพื่อนๆคือความรักความเอาใจใส่นั่นเองนะคะ ความรักเอาใจใส่คืออย่างไรคะอยู่ใกล้ชิดเนี่ยค่ะไม่ได้ห่างเป็นการของตนเองค่ะที่อยู่กับอาม่านะคะว่าการที่เราอยู่ใกล้ชิดท่านและท่านจะมีความสุข ถ้าท่านมีความสุขท่านก็อยากจะที่จะมีพลังใจที่สิ่งที่เราทำลงไปแล้วมันไม่เป็นผลสำลิดนั่นเองนะคะทำให้ผู้ป่วยนอนแล้วเราก็จะหมดกำลังใจผู้ดูแลก็จะหมดกำลังใจนะคะค่ะเพราะฉะนั้นนะคะสามารถทำได้นะคะเดี๋ยวเราดูอาม่าอาม่าของเราก็จะสดชื่นประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆนะคะจากปกติแล้วถ้าผู้ป่วย ในวัยนี้ แชร์แบ่งปันประสบการณ์นะคะเห็นนี่อาม่าน่ารักไหมเอ่ยอาม่าน่ารักมากค่ะตอนนี้อาม่าแข็งแรงมากนะคะหลังจากฟื้นนอนจะมานอนกลางวันนะคะ เพื่อนก็มาแชร์ประสบการณ์เนาะสำหรับการที่จะเราจะดูแลผู้สูงวัยให้ฟื้นมาจากที่ท่านป่วยนะคะค่ะเนาะถ้าถ้าเราไม่ฟื้นฟูท่านก็จะนอนติดเตียงนั่นเองการของตนเองค่ะที่อยู่กับอาม่านะคะว่าการที่เราอยู่ใกล้ชิดท่านและท่านจะมีความสุข ถ้าท่านมีความสุขท่านก็อยากจะที่จะมีพลังใจที่อยู่กับที่เราเราทำไมเราถึงเหนื่อย คือเราไม่สามารถจะ ท่านจะบอกเราได้ไงคะว่าท่านจะต้องการอะไรเราจะเหนื่อยทั้งกายและใจเพราะว่าเดี๋ยวท่านก็จะมีกำลังใจกำลังใจที่จะต่อสู้ในวันต่อๆไปเราก็ต้อง สิ่งแรกเลยค่ะเพื่อนๆคือความรักความเอาใจใส่นั่นเองนะคะ ความรักเอาใจใส่คืออย่างไรคะอยู่ใกล้ชิดเนี่ยค่ะไม่ได้ห่างเป็นลุกขึ้นนั่งนอนเองได้นะคะมันจะเป็นสิ่งที่ผู้ดูแลค่ะไม่เหนื่อยถ้าท่านติดเตียงแล้วเราจะเหนื่อยถามว่าติดเตียงแล้วท่าน แชร์แบ่งปันประสบการณ์นะคะเห็นนี่อาม่าน่ารักไหมเอ่ยอาม่าน่ารักมากค่ะตอนนี้อาม่าแข็งแรงมากนะคะหลังจากฟื้นอยู่กับที่เราเราทำไมเราถึงเหนื่อย คือเราไม่สามารถจะ ท่านจะบอกเราได้ไงคะว่าท่านจะต้องการอะไรเราจะเหนื่อยทั้งกายและใจเพราะว่าใบสุภัตตานะคะ อาม่าน่ารักอาม่าน่ารักค่ะเดี๋ยวท่านก็จะมีกำลังใจกำลังใจที่จะต่อสู้ในวันต่อๆไปสิ่งที่เราทำลงไปแล้วมันไม่เป็นผลสำลิดนั่นเองนะคะทำให้ผู้ป่วยนอนแล้วเราก็จะหมดกำลังใจผู้ดูแลก็จะหมดกำลังใจนะคะค่ะเพราะฉะนั้นนะคะต่อสู้ ใน การใช้ชีวิตนะคะเพื่อนๆท่านก็จะไม่เฉานั่นเองนะคะแล้วเราก็ เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ แชร์แบ่งปันประสบการณ์นะคะเห็นนี่อาม่าน่ารักไหมเอ่ยอาม่าน่ารักมากค่ะตอนนี้อาม่าแข็งแรงมากนะคะหลังจากฟื้นเราก็ต้อง สิ่งแรกเลยค่ะเพื่อนๆคือความรักความเอาใจใส่นั่นเองนะคะ ความรักเอาใจใส่คืออย่างไรคะอยู่ใกล้ชิดเนี่ยค่ะไม่ได้ห่างเป็นสามารถทำได้นะคะเดี๋ยวเราดูอาม่าอาม่าของเราก็จะสดชื่นประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆนะคะจากปกติแล้วถ้าผู้ป่วย ในวัยนี้สู้ในวัน ต่อๆไปนะคะ เราก็จะมาแบ่งปันเนี่ยค่ะก็คือการที่เราดูแลเอาใจใส่นะคะให้อาหารใจโดยโดยนอนจะมานอนกลางวันนะคะ เพื่อนก็มาแชร์ประสบการณ์เนาะสำหรับการที่จะเราจะดูแลผู้สูงวัยให้ฟื้นมาจากที่ท่านป่วยนะคะค่ะลานของตนเองค่ะที่อยู่กับอาม่านะคะว่าการที่เราอยู่ใกล้ชิดท่านและท่านจะมีความสุข ถ้าท่านมีความสุขท่านก็อยากจะที่จะมีพลังใจที่เหมือนกับท่านไม่ได้อยู่เดียวดายนะคะเวลาท่านจะทานน้ำทานอาหารอาหารตอนนี้อาม่าก็จะเป็นอาหารเหลวนะคะเป็นอาหารปั่นที่เราทำให้อาม่าสู้ในวัน ต่อๆไปนะคะ เราก็จะมาแบ่งปันเนี่ยค่ะก็คือการที่เราดูแลเอาใจใส่นะคะให้อาหารใจโดยเลยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะการ